ก่อนที่จะมารับชมวิดีโอ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ กดเลย กดเลย สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอา วันนี้หนูจะมาคุยเรื่องเศรษฐกิจสักหน่อย ย่ำแย่มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปี 49 นู่นน่ะ จนป่านนี้ 10 กว่าปีแล้วนะเนี่ย ขายอะไรก็ลำบาก ลูกค้าก็มายาก ต่างชาติก็ไม่เชื่อถือ ส่งออกลำบาก การเมืองฝืดเคือง ลูกค้าก็น้อยลง ความมั่นใจก็ไม่มี สินค้าต่างๆ ราคาแพง พูดแล้วมันน่าเบื่อจัง ไอ้นั่นก็ไม่ดี ขายอันนี้ก็ไม่ดี ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ดี ราดหน้าก็ไม่มี ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ขายอะไรดีล่ะคะ โชคบันนางอำนาจ เห็นเงินสำคัญกว่าสิ่งใด อย่างนี้แย่มาก ผู้มีอำนาจทำตัวไม่น่าเชื่อถือ เศรษฐกิจไม่ดี โรคภัยก็มากมาย เบื่อ เมื่อไหร่มันจะดีเนาะ ให้อยู่แค่ปีนี้นะ อย่าให้เกินครึ่งปีไปได้แล้ว จะได้ลืมตาอ้าปากกันได้สักที โอเค วันนี้มาบ่นแค่นี้แหละ กดไลค์ให้ด้วยนะ กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์อยู่ตรงนี้ ต้องกดทุกคนนะคะ ช่วยหนูหน่อย ช่วยกันทำมาหากินหน่อย สวัสดีค่ะ โอ้โห